Ethereum และเหรียญกลุ่ม Liquid Staking พุ่งแรง ตอบรับกระแสการอัปเกรด Ethereum Shapella ควรรับมือยังไงบ้างวันนี้ฟังผมกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ หก เมษายนนะครับ อยู่กับผมแน็ก วรเมธ จันทร์เสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ยังเข้ามาติดตามรายการของเราอยู่แม้ว่าจะเป็นวันหยุดวันจักรีก็ตามนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านพักผ่อนกันแบบเต็มอิ่มแล้วกันนะครับผมใครที่อยากได้ความรู้ข้อมูลดีๆเนี่ยก็แน่นอนว่าวันนี้เนี่ย episode นี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเพราะว่าตัวของ Ethereum เองเนี่ยมีการปรับตัวนะครับผมสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็หากมองย้อนไป หนึ่ง เดือนเนี่ยมีการปรับตัวสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนื่องจากว่าเตรียมตัวต้อนรับอีเวนต์นะครับผมการอัปเกรด Ethereum Shapella ซึ่งจะเป็นยังไง แล้วก็ควรรับมือยังไงบ้างวันนี้ฟังผมกันนะครับก็ก่อนที่ผมจะพูดถึงการอัปเกรด Ethereum Shapella เนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงที่มาก่อนแล้วกันว่าทำไมถึงต้องมีการอัปเกรดครั้งนี้นะครับผมก็ต้องย้อนไปก่อนเลยนะครับผมที่ Ethereum เนี่ยยังเป็นระบบ Proof of Work ก่อนนะครับผมแล้วก็มีการอัปเกรด The Merge ในช่วงกันยายนที่ผ่านมานะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนระบบจาก Proof of Work ที่ต้องการขุดเหรียญเนี่ยเพื่อที่จะได้รับ Ethereum ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็น Proof of Stake นะครับผมที่ทำให้ Ethereum ที่เกิดขึ้นเนี่ยลดต่ำลงครับผมรวมถึงพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการขุดเนี่ยก็ต่ำลงด้วยนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าทาง Ethereum Foundation เนี่ยชื่นชอบวิธีการ Proof of Stake มากกว่านะครับผมโดยมีแกนนำเนี่ยก็คือคุณวิตาลิกนั่นเองนะครับผมโดยการอัปเกรด Ethereum Shapella เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ก็คือก่อนวันสงกรานต์นี้เองนะครับผมโดยมีการยืนยันนะครับผมในช่วง ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับผมการอัปเกรด Ethereum Shapella เนี่ยหลักๆฟีเจอร์หลักๆเลยก็คือการที่ทำให้ Ethereum เนี่ยสามารถที่จะถอนออกมาได้หรือว่า unstaking ได้นะครับผมทำให้นักลงทุนตรงนี้เนี่ยที่มีการล็อกไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเตรียมแผนกันเป็นจำนวนมากเลยว่าหลังจากที่มีการเปิด unstaking Ethereum ออกมาเนี่ยเขาจะทำยังไงกันบ้างซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็ขออนุญาตขยายความนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่า Ethereum เนี่ยหลังจากที่มีการอัปเกรด The Merge นะผมเปลี่ยนจากระบบ Proof of Work เป็น Proof of Stake แล้วเนี่ยการที่จะขับเคลื่อน Ethereum Chain ได้หรือว่าต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรับผลตอบแทนเป็น Ethereum เนี่ยครับก็สามารถทำได้โดยการ staking หรือว่าล็อกเหรียญ Ethereum ไว้ขั้นต่ำ สามสิบสอง อี ที เอช นะครับผมโดยคิดเป็นเงินไทยเนี่ยราวๆสองล้านบาทนะครับซึ่งได้ผลตอบแทนเนี่ยอยู่ราวๆ สี่จุดห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่ายังไม่มีการอัปเกรด Ethereum Shapella ถูกไหมฮะก็จะไม่มีการถอน Ethereum ออกจากระบบได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าก็จะเป็นปัญหาด้านสภาพคล่องเลยนะครับผมแล้วก็เป็นกำแพงที่ใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายย่อยหรือว่ารายใหญ่นะครับซึ่งรายย่อยเนี่ยก็หนักกว่าแน่นอนเพราะว่า สามสิบสอง อี ที เอช เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะสองล้านบาทไทยเนี่ยครับก็ทำให้เกิดธุรกิจใหม่ขึ้นมาครับผมก็คือตัวของ Liquid Staking นะครับผมซึ่งผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า Liquid Staking เนี่ยคืออะไรก็ขออนุญาตสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันว่า Liquid Staking เนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้รายย่อยเนี่ยสามารถที่จะ stake Ethereum ได้ต่ำกว่า ต่ำกว่าเป้าหมายแล้วกัน หรือว่าต่ำกว่า สามสิบสอง อี ที เอช นะครับผม อาจจะมีขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อี ที เอช ตามแต่ละแพลตฟอร์มแล้วผมรวมไปถึงจำนวนที่ต้องล็อก Ethereum เนี่ยก็ปรับต่ำลงได้ตามต้องการด้วยนะครับผม แล้วก็การอัปเกรด Ethereum Shapella ครั้งนี้เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับผมในส่วนของการถอน Ethereum ได้แล้วนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าปัญหาสภาพคล่องหรือว่ากำแพงที่จะเกิดขึ้นกับรายใหญ่และก็รายย่อยเนี่ยจะลดต่ำลงไปได้ประมาณไหนนะครับผมแล้วก็แน่นอนเลยว่าตรงนี้เนี่ยทาง Ethereum Foundation เนี่ยก็มีการบอกด้วยนะครับว่าจะลดค่าธรรมเนียมของ Ethereum Chain ด้วยรวมไปถึงการเพิ่มความเร็วในการทำธุรกรรมด้วยนะครับโดยที่ความปลอดภัยเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเนาะและเดี๋ยวถัดมาเนี่ยเรามาพูดกันดีกว่าว่ามาสรุปประเด็นกันดีกว่านะครับผมว่าเราควรรับมือกันยังไงบ้างหลังจากที่จะมีการอัปเกรด Ethereum Shapella ครั้งนี้แล้วกันครับก็ผมขอสรุปมาเป็นประเด็นหลัก สาม ข้อดังนี้แล้วกันนะครับผมข้อหนึ่งเลยเนี่ยก็คือผลกระทบโดยตรงนะครับผมที่เกิดขึ้นกับราคาของ Ethereum เองนะครับ Ethereum เนี่ยแน่นอนว่าถูกล็อกไว้กว่า หก เดือนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเกิดแรงเทขายระยะสั้นจากนักลงทุนที่มีการล็อกเหรียญกลุ่มนี้ไว้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าหากมองในระยะยาวเนี่ยการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงการ staking Ethereum ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมรวมถึงค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ยก็มีการลดลงนะครับผมเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้คนที่อยู่บนเครือข่ายอื่นๆหรือว่านักลงทุนที่เข้ามาใหม่ๆในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะหันมาใช้ Ethereum Chain มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นผลดีมากๆต่อ Ethereum ในระยะยาวนะครับ ประเด็นที่ สอง ผลกระทบต่อราคาเหรียญกลุ่ม Liquid Staking ครับแน่นอนว่าเหรียญกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแน่นอนนะครับจากการอัปเกรดครั้งนี้นะหากการถอน Ethereum สามารถทำได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสที่นักลงทุนบางกลุ่มนะครับจะกังวลเรื่องของความปลอดภัยของแพลตฟอร์มในกลุ่ม Liquid Staking นะครับผมแล้วก็ทำให้สามารถถอน Ethereum ที่ล็อกไว้กับพวกนี้เนี่ยพวกโปรเจกต์กลุ่มนี้เนี่ยไปฝากกับ Ethereum ได้โดยตรงนะครับผมแต่ว่าก็แน่นอนว่ายังมีปัจจัยหรือว่ายังมีประเด็นในเรื่องของขั้นต่ำที่ยังสูงอยู่ที่ สามสิบสอง อี ที เอช เช่นเดิมนะครับผมแล้วก็ที่ยังคงเป็นปัญหาในระยะสั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าอาจจะเกิดแรงเทขายบ้างนะครับผมในเหรียญกลุ่ม Liquid Staking เนาะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยปัจจัยของผู้ใช้งานเนี่ยมีแนวโน้มคล้ายกับข้อข้างต้นหรือว่าข้อหนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกก็คือการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนเข้าถึง Ethereum ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยกลุ่มนักลงทุนที่ต้องการที่จะล็อกเงินที่จำนวนไม่มากเนี่ยก็ยังคงใช้งานกลุ่ม Liquid Staking อยู่นะครับผมหรือว่าให้พูดง่ายๆเลยก็คือกลุ่มนักลงทุนที่ยังเชื่อมั่นใน Ethereum Chain เนี่ยและต้องการที่จะฝาก Ethereum เนี่ยน้อยกว่า สามสิบสอง อี ที เอช เนี่ยยังไงเขาก็ใช้ Liquid Staking เช่นเดิมนะครับผมแต่ว่าก็ควรระวังนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็จะสูงกว่าการใช้ Ethereum Chain โดยตรงนะผมก็ถ้าอยากลดความเสี่ยงลงหน่อยเนี่ยก็พยายามหาแพลตฟอร์มที่เป็นกลุ่มแนวหน้าของ sector นี้แล้วกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นง่ายๆก็อย่าง Lido หรือ Rocket Pool ที่ผมอาจจะเคยมีการทำคลิปไว้นะครับผมในช่วงเดือนก่อนนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะผมก็คือผลกระทบต่อภาพรวม Ethereum Ecosystem นะผมอย่างที่บอกแล้วว่าการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ค่าธรรมเนียมถูกลงนะครับผมการทำให้ Ethereum Ecosystem เนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะส่งผลให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาใช้งานบน Ethereum Chain มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมก็เป็นผลดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ต่อทางมูลค่านะครับผมบนแพลตฟอร์มหรือว่าต่อราคาเหรียญในภาพรวมของ Ethereum Ecosystem ด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Crypto Coffee วันนี้นะครับหากไปดูราคาของเหรียญในกลุ่ม Liquid Staking จริงเนี่ยในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับก็มีการปรับตัวขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมก็ขออนุญาตแสดงความยินดีกับนักลงทุนทุกท่านแล้วกันนะครับผมที่เข้ามาฟังรายการของเราแล้วก็เจอโอกาสหรือว่าเจอข้อมูลดีๆที่จะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยสามารถปรับพอร์ตหรือว่าเข้าไปเก็บของได้แล้วก็ได้กำไรนะผมก็นักลงทุนมีเงินเพิ่มหรือว่าได้กำไรเพิ่มเนี่ยทางผมเองเนี่ยผู้ทำรายการเนี่ยก็ดีใจแล้วกันนะครับผมว่าข้อมูลของผมเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนจริงๆนะครับผมก็แน่นอนว่าหากไม่อยากพลาดเหรียญดีๆหรือว่าข้อมูลดีๆใน sector อื่นๆเนี่ยก็ติดตามรายการ Crypto Coffee ไว้เลยเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปดีๆรายการแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ชอบรายการ Crypto Coffee เนี่ยก็ติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคารแล้วก็วันพฤหัส เจ็ดโมงตรงที่ YouTube Cryptomind Group เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขในโลกของ Cryptocurrency แล้วก็พักผ่อนกันในวันหยุดอย่างเต็มที่แล้วกันนะครับผมผมขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ